สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเปิดหัวกระทู้เรื่องเกี่ยวกับการเกาะกระแสหรือว่าเป็นการออกมาโต้ตอบนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ด้วยเนื่องจากนะครับ คือว่าตอนนี้นะครับ ได้ติดตามอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือ กลุ่มของพี่เพชรชี่หรือว่าตาม ไอ ดี โซเชียลแล้วนั่นก็จะเป็นชื่อเพชรนะครับ ปากปลาร้าหน้าเป๊ะ เอ่อ พี่แกเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าด้วยเนื่องจากแกเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็การใช้คำพูดคำจาเนี่ยก็จะดูแรง แต่ว่าก็ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะมองยังไง แต่ว่าทุกคนคนเราทุกคนมันก็ต้องมีมุมที่ดีแล้วก็มุมที่ร้ายนะครับ มุมที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ ผมไม่ได้มอง ผมก็มองในมุมดีๆของเขาว่าเออเขามีทัศนคติต่อเพื่อนร่วมโลกหรือว่าต่อคนที่เขารู้จักเนี่ยมองโลกในแง่ดีมากๆ ก็เลยไม่ได้อะไร แล้วทีนี้พอไปเจอการรีโพสต์คลิปการโพสต์อยู่คลิปหนึ่ง ก็เลยเข้าไปเหมือนเอ่อไปคอมเมนต์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปต่อว่าหรือว่าอะไรเขา ก็ไม่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือไม่ได้มาเกาะกระแสนะครับ ไม่ได้อยากจะดัง ผมขอเป็นติ่งอยู่ทาง Socialcam เล็กๆดีกว่า ก็ฝากไว้นะครับ ใครจะกล่าวถึงใครก็ยังไงผมไม่รับทราบ
เจ้าเจ้าสายโลกอยู่แบบฟังนั้นดีเมื่อวาน
ผมแค่ เอ่อต้องการเข้ามาเพื่อความหาความบันเทิง
สายโลกอยู่ไหนฟังนั้นเมื่อวานบอก
หรือความสนุกสนานนะครับ
เออเรียกเบอร์แค่
ก็วันนี้แค่นี้นะครับมาไม่มีอะไรมากบ๊ายบายครับ
ระยะหน้าคน ห้าเมตร ใส่เมตร